ทุกคนสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ตอนนี้รัชชาก็อยู่ในโรงเรือนนะคะ วันนี้ก็เลยว่าจะพามาชมนะคะ แรดิชนะคะกำลังขึ้นน่ารักน่ารักเลย เดี๋ยวจะ กลับกล้องให้ดูนะคะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆค่ะท่านผู้ชม โอ้ยแรดิชกำลังแบบ ขึ้นงามตะเปาะตะแปะ ก็เลยว่าจะมาเด็ดเขา เอาเขาไปกินกับ ส้มตำโคลาบี้นะคะ เนี่ยค่ะ อุ้ย รัชชาจะกินเขาในเนี่ยค่ะ ลูกขนาดนี้นะคะ เพราะว่าโตกว่านี้มันจะแบบ ไม่ชอบอะค่ะ อันนี้มันยังจะแบบว่าออกหวานๆนะคะ ก็เลยจะเนี่ยค่ะ จัดการซะเลยก่อนที่มันจะโตเกินไป ลูกนี้ไม่ค่อยโตมากแต่ก็โอเคค่ะ กินได้แล้วเนาะ เดี๋ยวเรามาดูอีก มีลูกไหนกินได้ โอ้ยลูกนี้ยังไม่โตมาก ลูกนี้ยังไม่โตมาก โอ้ ลูกนี้จ้า เนี่ยค่ะ จัดเลย มีลูกไหนอีก ก็มาเก็บกินเรื่อยๆค่ะ เพื่อนๆค่ะ ท่านผู้ชมมาเก็บกินเรื่อยๆค่ะ ปลูกไปก็กินไปนะคะ เนี่ยค่ะ พอได้กินแก้ขัดนะคะ กินกับส้มตำเอาลูกนี้ด้วย โอ้ ลูกนี้ดูสิ ลูกนี้ออกแบบยาวๆนะคะ น่ารักเนาะ สีสดใส เดี๋ยวจะพาไปเก็บโคลาบี้ต่อนะคะ เพื่อนๆคะ ได้แรดิชแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปเก็บโคลาบี้ต่อกันค่ะ อยู่หน้าบ้านค่ะ โคลาบี้เนี่ยเขาอยู่ ด้านนอกของโรงเรือนนะคะ เพราะว่าเขาอึดค่ะกับสภาพอากาศนะคะ เดี๋ยวเราไปเก็บกันค่ะ ก่อนไปเก็บโคลาบี้ก็เดี๋ยวเอาพริก ไปตำส้มตำค่ะ เป็นไงคะ พริกสวยไหมคะ มาถึงโคลาบี้แล้วนะคะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆท่านผู้ชมคะ เป็นการปลูกโคลาบี้ครั้งแรกของรัชชาเลยนะคะ ปลูกแล้วแบบ ได้ผลดีมาก กว่าจะได้กินก็หลายเดือนอยู่นะ แต่ว่ามันก็คุ้มค่ามากดูสิ อะไรเนี่ย มีทั้งมด มีทั้งตัวทากมาคอยกินใบ คือเราปลูกแบบ ไม่ได้ ใส่สารพิษอะไรนะคะ มันก็แบบ แบ่งกันกินเนาะ แบ่งกันกินกับพวกมดพวกแมลง อุ้ย <laughs> นี่ค่ะ โอ้ ลูกโตอยู่เนาะ ได้อยู่เนาะ ได้อยู่ เดี๋ยวนำไปทำความสะอาดนะคะ เนี่ย อร่อยเหมือนแบบ ไม่รู้สิ มีความรู้สึกว่าอร่อย มันเหมือนมะละกอเลยนะคะ บางทีอร่อยกว่ามะละกอด้วยซ้ำนะ บอกไม่ถูก ข้างนอกมันจะฉุนนะคะ พอเราปอกเปลือกแล้วใช่ไหม ทำความสะอาดแล้วมันจะแบบ เนื้อมันจะออกหวานนะ หวานกรอบ อร่อยมากๆเลยนะคะ เอามาตำส้มตำนะคะ เดี๋ยวเรานำไปทำความสะอาดนะคะ แล้วก็จัดการตำบักหุ่งกินแซ่บๆค่ะเพื่อนๆค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาจัดใส่จานเตรียมแซ่บกันค่ะ กินกับขนมจีนนะคะ ยั่วๆค่ะ เพื่อนๆท่านผู้ชมคะ ตามด้วยแคบหมูนะคะ อันนี้เราซื้อมาค่ะ ใส่เข้าไปนิดหน่อย แล้วตบท้ายด้วยแรดิสนะคะ ที่เราเก็บมาจากสวน เชิญแซ่บนะคะทุกคน